สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลของเรานะครับ แน่นอนว่านะครับตอนนี้นะต้องบอกว่านักตบสาวเยาวชนของเรานะครับต้องบอกว่าเป็นชุดผสมนะมี U17 U18 U20 นะครับได้มีการรวมทีมกันไปนะครับแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับในรายการ PVL นะครับของฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับแน่นอนว่าการแข่งขันในครั้งนี้ครับเพื่อนๆจะทำการแข่งขันเนี่ยระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 12 กันยายนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ารายการนี้ครับเรามีการรวมนะครับนักกีฬาไม่ว่าจะเป็น U17 U18 U20 นะครับไปทำการแข่งขันนะครับซึ่งต้องบอกว่าชุดนี้เป็นชุดอนาคตของทีมชาติไทยเลยนะครับเป็นเจนใหม่ที่จะขึ้นมาช่วยรุ่นพี่ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับซึ่งรายชื่อแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆคนแรกครับเป็นกนกพรแสงทองนะครับน้องเนยนะครับคนที่2เป็นปันทิตาคงนอกคนที่3นะครับเป็นกัญญรัตน์คำวงคนที่4ครับเป็นนิชากรวันสุขครับคนที่5น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศคนที่6ครับเป็นทางด้านของธัญพรศรีโซ่นะครับคนที่7เป็นศศิธรเจนตะคนที่8นะครับเป็นณัฐริกาวสารคนที่9ครับเป็นศศิการกันอยู่คนที่10ณภัสสร พุ่มนินนะครับคนที่11นะครับเป็นประพัชยาพลธรรมคนที่12เป็นณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์นะครับคนที่13เป็นณัฐวรรณท่วมจอกนะครับคนที่14เป็นขวัญนภัสนวลวันนะครับซึ่งต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยพวกเราคุ้นชื่อคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับแน่นอนครับว่าชุดนี้เนี่ยถือว่าแต่ละคนเนี่ยก็เป็นดาวเด่นในแต่ละชุดนะไม่ว่าจะเป็น U17 U18 แล้วก็ U20 นะครับเพื่อนๆจับมารวมทีมกันอกเชื่อว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับน่าจะปั้นชุดนี้แหละเพื่อนๆขึ้นมาเป็นชุดที่จะมาช่วยรุ่นพี่ในอนาคตนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆในชุดอายุของตัวเองนะครับการไปแข่งขันที่ฟิลิปปินส์ในครั้งนี้เนี่ยโอ๊กมองว่าเป็นการเสริมกระดูกให้กับน้องๆได้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าตารางการแข่งขันเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวแอดเนี่ยจะอัปเดตให้เพื่อนๆอย่างตลอดเวลาอยู่แล้วต่อเนื่องถ้ามาปุ๊บเดี๋ยวแอดอัพให้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่แอดจะทำได้เนาะการแข่งขันนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับแข่งกันวันที่4ถึงวันที่12 กันยายนนะครับซึ่งดูไปแล้วไป by Oaker เนี่ยน่าจะบรรยายสดนะครับถ้ามีถ่ายทอดสดนะแอดก็จะบรรยายสดนะครับไม่มีภาพก็จะเป็นการบรรยายนะครับเป็นการอัปเดตสกอร์ให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวมารอเจอกันได้นะครับเดี๋ยวแอดก็จะอัปเดตข่าวสารไประยะระยะแล้วกันนะครับในศึก PVL ของทางฝั่งฟิลิปปินส์เขานะครับเพื่อนๆอ้าววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์
เธอไปต่อประกันรถยังอะ
ยังแพง
แพงก็ต้องซื้อไหมรถชนมาทำไงอะไม่คุ้มนะ
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับ ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์คิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับ หยุดขับก็ไม่คิดเงินแม้จอดไว้ก็คุ้มครองตลอด 24 ชั่วโมง
ประกันรถเปิดปิดยังไงอะ
เปิดปิดอัตโนมัติด้วย TVI Connect บริการแจ้งเหตุแบบเรียลไทม์ผ่านแอป เราคิดมาเผื่อแล้ว ประกันรถเปิดปิดประหยัดสูงสุด 80% โอเคไหมซื้อเลย ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต